ครับก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นป .6 ที่น่ารักทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณครู
ครับในชั่วโมงนี้นะครับเราก็จะมาเรียนในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่5นะครับสร้างสรรค์งานดนตรี เรื่องการใช้เครื่องดนตรีบรรเลงรวมวงประกอบการร้องเพลงนะครับวันนี้นะครับคุณครูก็จะพาพวกเรานะครับได้รวมวงนะครับเครื่องดนตรีจากที่เราได้ฝึกฝนมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เรายังไม่สามารถที่จะรวมวงดนตรีกับเพื่อนๆได้นะครับต่อไปนะครับก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมการเรียนการสอนนะครับครูมีกิจกรรมทดสอบนะครับปฏิภาณไหวพริบนะครับมาทดสอบพวกเรานะครับอย่างเช่นว่าครูจะให้พวกเราปรบมือโดยมีคำสั่งว่าให้มีคำว่าปรบมือพวกเราค่อยปรบมือแต่หากไม่มีคำว่าปรบมือพวกเราปรบไหมครับไม่ปรบนะครับยกตัวอย่างเช่นปรบมือหนึ่งครั้งเราก็ปรบปุ๊บสองครั้งปรบไหมครับ ไม่เพราะไม่มีคำว่าปรบมือปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้ง ปรบมือสามครั้ง หนึ่งครั้ง เก็บตัวครับหนึ่งครั้ง อย่างนี้ปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง เอาดีๆนะครับดีๆนะครับต้องมีปฏิภาณมีไหวพริบมีสมาธิด้วยนะครับปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง เยี่ยมมากนะครับถือว่าพร้อมแล้วพร้อมที่จะเข้าสู่เนื้อหาการเรียนนะครับอีกสักกิจกรรมหนึ่งนะครับกิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมเสียงนำและก็เสียงตามคุณครูจะร้องเพลงนะครับเพลงรักกันไว้เถิดนะครับของศิลปินร็อกรักชาตินะครับพวกเรา เวลาเล่นดนตรีมันก็จะมีเสียงกีตาร์เสียงเบสเสียงอะไรต่างๆครูจะร้องไปแล้วพวกเราออกเสียงเป็นเครื่องดนตรีตัวอย่างเช่นเสียงแจ๊สเสียงตืดเสียงแป๊ดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเตรียมตัวนะครับรักกันไว้เถิด ตัวอย่างรักกันไว้เถิด รักกันไว้เถิด รักกันไว้เถิด โอ้ พร้อมกันนะครับถ้าครูทำตรงแบบนี้สองมือแสดงว่าพวกเราต้องทำพร้อมกันรักกันไว้เถิด พร้อมกันนะครับรักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหน พร้อมกันครับก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีกีดกัน เกิดใต้ดวงไทยนั้นพวกชนทุกคนคือไทย นี่เขาเรียกว่ากิจกรรมเสียงนำเสียงตามนะครับที่พวกเราเป็นการทดสอบนะครับ ปฏิภาณไหวพริบเช่นกันนะครับเมื่อมีคนร้องเราก็จะต้องเล่นดนตรีให้สอดประสานกับผู้เล่นและก็ผู้ร้องนะครับต่อไปนะครับครูอยากให้พวกเราได้รับชมวิดีทัศน์และก็วิดีโอนะครับเกี่ยวกับการบรรเลงรวมวงประกอบการร้องเพลงนะครับแล้วก็ท้ายคลิปครูจะถามมีคำถามถามพวกเราว่า นักเรียนได้เรียนรู้อะไรจากคลิปวิดีโอนี้ และจะนำไปใช้อย่างไรถ้าหากว่านักเรียนมีโอกาสได้เล่นดนตรีบรรเลงรวมวงกับเพื่อนๆโอเคไหมครับ โอเคไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว จะให้พวกเรานะครับได้รับชมนะครับวิดีโอนะครับ ไหนพวกเราพอจะตอบครูได้ไหมครับว่าเราจะนำความรู้ที่ได้จากวิดีโอเนี้ยไปใช้อย่างไรถ้าหากว่านักเรียนได้มีโอกาสได้แสดงรวมวงกับเพื่อนๆมีไหมครับ มีใครยกมือได้นะครับยกมือได้เลยนะครับใครจะตอบก่อนเพื่อน ธันวายังไงครับ
ควบคุมจังหวะให้คงที่ครับ
นักดนตรีเขาพี่เขาเป็นนักดนตรีมืออาชีพธันวาบอกว่าจะนำความรู้เนี่ยก็คือพี่เขา ควบคุมจังหวะได้คงที่นะครับสม่ำเสมอนั่นคือนักดนตรีที่ดีนะครับมีใครอีกไหมครับ กับอัตชาติและก็วิชาชาญว่าไงครับ
มีความมั่นใจในการแสดงออกครับ
อ๋อพี่เขาเป็นยังไงครับมีความมั่นใจในการแสดงออกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่เขาก่อนที่เขาจะมีความมั่นใจเขาต้องฝึกฝนมาเป็นเวลานานแล้วนะครับนะครับคุณครูจะเข้าเนื้อหาก่อนที่จะเข้าเนื้อหามีคำถามถามพวกเราว่าการบรรเลงรวมวงคืออะไร การบรรเลงรวมวงคืออะไรครับพวกเราทราบไหม การเอาดนตรีมารวมกันเขาเรียกว่าเขา อะไรนะครับ คือการรวมวงตั้งยังไงครับ
แต่สองคนขึ้นไปครับ
เพื่อนของเราบอกว่าการรวมวงก็คือการรวมเอาเครื่องดนตรีมารวมกันตั้งแต่2คนขึ้นไปมีใครเห็นต่างจากนี้ไหมครับ
5 คนครับ
5คนครับก็มีต้อง5คนบางคนเพื่อนบอกว่า5คนถึงจะเป็นการรวมวงมีอีกไหมครับ โอ้อันนี้10เลยนะครับถึงจะเป็นการรวมวงนะครับเรามาดูกันว่าการรวมวงนั้นคืออะไรนะครับการรวมวงก็คือการ บรรเลงรวมเครื่องดนตรีตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับแล้วก็จะมีหลักการรวมวงนะครับก่อนที่เราจะเล่นดนตรีรวมวงเนี่ยเราจะต้องมีหลักการซึ่งคุณครูสรุปมาให้พวกเราอยู่4ข้อด้วยกันเดี๋ยวจะให้พวกเราอ่านพร้อมกันดังๆนะครับข้อที่1ครับ1 2 3
คือฟังจังหวะเพื่อให้สามารถบรรเลงดนตรีได้ถูกต้องตามจังหวะและช่วยให้วง รเลงได้อย่างราบรื่น
ฝึกฟังจังหวะเพื่อให้สามารถบรรเลงดนตรีอย่างถูกต้องและก็ราบรื่น คุณครูให้พวกเราฝึกจังหวะช้าๆเดี๋ยวคุณครูขอตัวแทนหนึ่งคนนะมือขอมือกลองหนึ่งคนครับ ไปตีจังหวะสามช่าให้เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียน ได้ปรบมือครับได้ปรบมือเพื่อเราฝึกการ control จังหวะ ฝึกการ control จังหวะว่าที่พวกเราดูพี่เจนเมื่อสักครู่นี้เรา ว่าเขาจะรักษาหรือเปล่านะครับ เราจะสามารถรักษาระดับความอะไรนะครับ ความเร็วได้หรือเปล่าคงที่หรือเปล่านะครับเพราะเราที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับ ให้ปรบมือเป็นจังหวะ เราจะฝึกการรักษาจังหวะให้สม่ำเสมอให้คงที่นะครับขอสามช่านะครับ ขอช้าๆ ลองโซโล่ดิโซโล่แล้วก็เข้าจังหวะดิสโก้ โซโล่จบเลยครับ โอเค เสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือให้ตัวเองด้วยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ฝึกอะไรครับ ฝึกการควบคุมอะไรครับ
จังหวะ
ฝึกการควบคุมจังหวะเมื่อไปหลักการรวมวงข้อที่2พวกเราอ่านพร้อมกัน1 2 3
ผู้บรรเลงจะต้องฝึกการอ่านโน้ตหรือจดจำทำนองและฝึกฝนเครื่องดนตรีจนชำนาญเพื่อให้บรรเลงได้อย่างถูกต้อง
ข้อที่2ก็คือผู้บรรเลงจะต้องฝึกการอ่านโน้ต และก็จดจำทำนอง และก็ฝึกเครื่องดนตรีจนชำนาญ เพื่อที่จะบรรเลงให้ได้อย่างถูกต้องนะครับ เดี๋ยวตัวนะครับ เดี๋ยวพี่ โก้หมูนะครับเขาจะโซโล่ให้เราแล้วก็เราก็เอาใช้ปากโซโล่ กลองจะส่งมาให้ว่าจุดจีมาแล้วครับ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3อ่านพร้อมกัน1 2 3
ขณะบรรเลงผู้บรรเลงต้องมีความมั่นใจแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติและบรรเลงได้เข้าจังหวะทำนองกับผู้บรรเลงได้
ข้อที่4นะครับข้อที่4พวกเราอ่านพร้อมกันดังๆครับ1 2 3
ผู้บรรเลงจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการบรรเลงเมื่อมีการผิดพลาดจะต้องสามารถกลับเข้าสู่บทเพลงร่วมกับผู้อื่นได้
หลายครั้งที่พวกเราเคยเล่นผิดแล้วเป็นไงครับ ผิดแล้วไปต่อไม่ได้แล้วทำยังไง แล้วก็หยุดหลายคนเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องพัฒนานะครับ หลายคนผิดแล้วโอ้ยครูครับผมไปต่อไม่ได้แสดงว่าเรายังฟังจังหวะไม่มากพอก็คือข้อที่1และข้อที่2เรายังฝึกฝนไม่มากพอ เรายังจดจำกับจังหวะและก็ทำนองไม่มากพอ แล้วก็ยังไม่มีความชำนาญฉะนั้นแล้ววิธีการแก้ข้อที่4ให้มีปฏิภาณไหวพริบเมื่อผิดสามารถที่จะกลับเข้ามาบรรเลงกับเพื่อนๆได้จะต้องกลับไปดูข้อ1และก็ข้อ2นะครับเราจะฝึกข้อ1และข้อที่2ให้เกิดความชำนาญนะครับต่อไปลา ลา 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 ใช้ได้ผมไปนะครับคุณครูจะพาพวกเราได้ฝึกปฏิบัติเพลงชมทุ่ง
ลมพัดเย็นๆมาเดินเล่นไปตาม แสงใจ คนทั้งไป คนทะเลเล่นยา นั่งตกปลาอบอุ่นอยู่กลางนาเสียงเขียนร้องจ้าเมื่อเวลาฝน นกน้อยบินจมภูเขาขึ้นท้องเมื่อตอนจะค่ำลมปุ้งพัดมาจุ่มฉ่ำสาวๆอาบน้ำอยู่ที่ลำประดู
เดี๋ยวคุณครูจะ พาพวกเรานะครับสรุปความรู้หลักการใช้เครื่องดนตรีบรรเลงรวมวงประกอบการร้องเพลงมีอยู่4ข้อด้วยกันพวกเราเตรียมตัวอ่านพร้อมกันดังๆนะครับ ข้อที่1 1 2 3
ฝึกฟังจังหวะเพื่อให้สามารถบรรเลงดนตรีได้อย่างถูกต้องตามจังหวะและช่วยให้วงบรรเลง ได้อย่างราบรื่น
ครับเราฝึกฟังจังหวะแล้วก็รักษาจังหวะให้คงที่ให้เกิดความชำนาญ เราถึงจะสามารถที่จะรวมเป็นองค์ประกอบของการรวมวงนะครับ ข้อที่ 2 อ่านพร้อมกันครับ1 2 3
ผู้บรรเลงจะต้องฝึกการอ่านโน้ตหรือจดจำทำนองและฝึกฝนเครื่องดนตรีจนชำนาญเพื่อให้บรรเลงได้อย่างถูกต้อง
ผู้บรรเลงจะต้องฝึก อ่านโน้ตจดจำทำนองนะครับเหมือนที่ครูพาพวกเราท่องปัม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 เมื่อเราท่องขึ้นใจแล้ว เราจะไปบรรเลงดนตรีนั้นอาจจะได้อย่างราบรื่นรวมวงกับเพื่อนๆเมื่อผิดก็จะสามารถกลับเข้าสู่บทเพลงได้ ข้อที่3ครับอ่านพร้อมกันดังๆ1 2 3
ขณะบรรเลงผู้บรรเลงต้องมีความมั่นใจแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติและบรรเลงได้เข้าจังหวะทำนองกับผู้บรรเลงอื่น
เมื่อเราฝึกข้อ1ข้อ2แล้ว การแสดงออกของเราจะเป็นธรรมชาติเอง เพราะแต่ละคนจะมีธรรมชาติการแสดงออกที่แตกต่างกันแต่ในถ้าเราฝึกข้อ1ข้อ2เราก็จะสามารถที่จะแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติได้ ข้อสุดท้ายข้อที่4อ่านพร้อมกันนะครับ1 2 3
ผู้บรรเลงต้องมีปฏิภาณไหวพริบในการบรรเลงเมื่อมีการผิดพลาดจะต้องสามารถกลับเข้าสู่บทเพลงร่วมกับผู้อื่นได้
ผู้บรรเลงจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบเหมือนที่เพื่อนเราบรรเลงผิดพลาดเมื่อกี้นี้ แต่ด้วยความฝึกฝนที่คือจนเกิดความชำนาญ เราสามารถที่จะกลับเข้ามาสู่บทเพลงได้ พวกเราสามารถที่จะนำ การนำไปใช้นะครับนักเรียนสามารถที่นำความรู้เรื่องการใช้เครื่องดนตรีบรรเลงรวมวงประกอบการร้องเพลงนี้ ไปประยุกต์ใช้ในโอกาสต่างๆ ให้ถูกต้องเหมาะสมและก็มีความสนุกสนานกับเพื่อนๆได้นะครับ